คู่ร้ายแสนรัก บทที่ห้าสิบสาม รถหรูหราขับมาหยุดลงที่ถนนสายหนึ่ง ซางหลินหันไปมองด้านนอกอย่างผ่อนคลาย ที่นี่ที่ไหน ในตึกมีร้านอาหารเล็กๆของชาวบ้านแถวนี้ เถ้าแก่ร้านเป็นเพื่อนสนิทของฉัน เมื่อก่อนมีวันหยุดแต่ละครั้ง ฉันก็จะมาที่นี่ อี้หยางอธิบาย เห็นท่าทางของเธอเมื่อสักครู่ ก็รู้ว่าอาหารฝรั่งเศสไม่ถูกปาก ถ้าอย่างนั้นลองมาชิมฝีมือของเหล่าเฉินก็แล้วกัน อี้หยางแสดงความเป็นสุภาพบุรุษด้วยการเปิดประตูรถให้เธอ ซางหลินก้าวเท้าลงมาด้วยความยินดี นั่นเพื่อนของนายเหรอ ได้ ถือว่าฉันจะรับน้ำใจ อี้หยางพันหุบยิ้ม ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณมาก ขึ้นลิฟต์ไปจนถึงชั้นสิบสาม ซางหลินคล้องแขนอี้หยาง แล้วผลักประตูบานหนึ่ง สิ่งที่ปรากฏแก่สายตา คือใบหน้าหล่อเหลาของชายคนหนึ่ง พออีกฝ่ายได้เห็นพวกเขา ก็ตกตะลึงเล็กน้อย คิ้วดกดำขยับยก อี้หยาง อาการป่วยของนายหายดีแล้วหรือ อี้หยางจับมืออีกฝ่าย เห็นทีคนอื่นๆคงรู้กันหมดแล้ว แม้แต่นายก็ยังไม่เว้น ก็ใช่ หลายวันก่อน คุณชายเซินมากินข้าวที่นี่ ยังพูดเลยว่า เจ้าหยางสี่แย่แล้ว เป็นทหารอยู่ในกองทัพ รอดตายมานับครั้งไม่ถ้วน เพิ่งออกจากกรมไม่กี่เดือน ก็เกือบเอาชีวิตน้อยๆไปทิ้งซะแล้ว เห็นได้ชัดว่าอันตรายในโลกนี้มีมากมายแค่ไหน พี่น้องในตระกูลเมื่อไล่เรียงลำดับกันแล้ว อี้หยางถือว่าเป็นคนที่สี่ ทุกคนเลยเรียกเขาว่าหยางสี่เรื่อยมา เหมือนกับที่เรียกโจจิ้นว่าคุณชายสาม ซางหลินและเกาเสี่ยวซือกลับรู้สึกว่าคำเรียกขานนี้ช่างกระดากปาก ได้แต่ทอดถอนใจด้วยรู้สึกถึงกลิ่นอายบางอย่างที่บรรยายไม่ถูก อี้หยางหัวเราะเยือกเย็น ตอนฉันนอนป่วยอยู่บนเตียง พวกนายต้องพูดจาให้ร้ายไม่หยุดแน่ๆ เซินสิงรอมานานหลายปี คราวนี้ถือว่าได้โอกาสแก้แค้น เหล่าเฉินเบนสายตาไปยังหญิงสาวที่อยู่ด้านข้าง เสี้ยววินาทีนั้นในตาก็ทอประกาย นี่คือแฟนที่นายซ่อนไว้อย่างมิดชิดคนนั้นหรอ โอ้โห ในที่สุดก็ได้พบตัวจริงสักที รู้สึกเป็นเกียรตินัก ผมแซ่เฉิน เพื่อนๆเรียกว่าเหล่าเฉิน คุณหนูชื่ออะไร คำแนะนำตัวที่แสนพิลึกพิลั่นนั้นทำให้ซางหลินหลุดขำออกมา สวัสดีค่ะ ฉันชื่อซางหลิน ซางที่แปลว่าค้าขาย หลินที่แปลว่าสายฝน เป็นแฟนของอี้หยาง คำพูดนี้ฟังไปแล้วก็คุ้นหู เหมือนกับตอนที่พวกเขาพบกันครั้งแรกในวังหลวงแห่งแคว้นเว่ย เธอเคยแนะนำตัวกับเขาแบบนี้ อี้หยางเอื้อมมือโอบไหล่ซางหลินเงียบๆ แล้วพาเธอเดินไปด้านใน ลำบากมาก กว่าฉันจะพาภรรยาออกมากินข้าวได้สำเร็จ แสดงฝีมือที่ซุกซ่อนไว้ของนายออกมาให้หมด อย่าได้ทำเสียหน้าให้เมียเพื่อนเห็นเป็นอันขาด เมียเพื่อนอะไรกัน คุณหนูรับปากแกแล้วหรือยัง เหล่าเฉินเย้ยหยัน รอให้ได้ทะเบียนสมรสก่อน ค่อยมาพูดจาเพ้อเจ้อต่อหน้าฉัน อี้หยางนายจะสนใจ เอาเถอะเอาเถอะ อย่าพูดมากอีกเลย พวกเราหิวจะตายอยู่แล้ว ไปทำกับข้าวมาสักที เหล่าเฉินยักไหล่ โชคร้าย วันนี้มีแขกจองแล้ว ร้านเล็กๆของเหล่าเฉิน รับแขกแค่โต๊ะเดียว วันนี้มีคนชิงตัดหน้าพวกเขาไปก่อน แต่ว่าเป็นคนที่นายรู้จักพอดี กินด้วยกันซะเลยดีไหม อี้หยางรู้สึกแปลกใจขึ้นมา ใครกัน จะใครที่ไหน ก็น้องสาวนายยังไงล่ะ น้องฉัน อี้หยางพูดยังไม่ทันขาดคำ ก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมา เหล่าเฉิน ทำไมทำแบบนี้ ใครอนุญาตให้ขายความลับของฉัน ยังอยากแอบฟังอยู่ข้างกำแพงต่อแท้ๆ ซางหลินเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง กระโดดออกจากด้านข้าง แล้วตรงเข้ากอดอี้หยางแน่น พี่สี่ คิดถึงพี่จะตายอยู่แล้ว เห็นหน้าน้องสาวคนนี้ พี่ตื่นเต้นดีใจมากไหม ตื่นเต้นสิ ตื่นเต้นจะตายอยู่แล้ว อี้หยางยิ้มอย่างผ่อนคลาย เกินไปแล้วนะ หญิงสาวขมวดคิ้ว พลางถลึงตาใส่เขา ทั้งปีไม่เห็นหน้า กลับทำท่าทางแบบนี้ ใจมันด้านชาไปหมดแล้วหรือไง ฉันได้ยินข่าวว่าพี่เกือบตาย เลยรีบมาหาถึงที่ ยังไม่ดีใจอีก ฮึฮึเอาเถอะ ยังไงตอนนี้น้องก็ไม่ได้สนใจพี่มากหรอกนะ อยากทำอะไรก็ทำ หญิงสาวยิ้มร่า ขณะหันไปทางซางหลิน น้ำเสียงเปลี่ยนเป็นหวานหยดย้อย พี่สะใภ้ พี่สะใภ้ที่รักของฉัน ในที่สุดก็ได้พบกันสักที ซางหลินยังไม่ทันตั้งตัว ได้แต่ปล่อยให้เธอโอบกอดตามใจอยู่ตรงนั้น ก่อนหน้านี้ฉันเรียนเขียนภาพวาดอยู่ในชนบทของฝรั่งเศส เลยไม่ได้ข่าวคราวมาก่อน ทำให้กลับมาไม่ทัน ได้ยินว่าทางนี้พวกพี่แสดงฉากรักสุดหวานชื่น รีบเล่าให้ฉันฟังเร็วๆเข้า กว่าจะมาจากปักกิ่ง อย่างน้อยฉันก็ได้ยินถึง เจ็ดแปด เวอร์ชั่น จนสมองปั่นป่วนไปหมดแล้ว ปั่นป่วนก็ดี เวลาสมองแจ่มใสขึ้นมา จะได้ไม่หาเรื่องคนอื่นเขา อี้หยางจับเธอกับซางหลินแยกจากกันอย่างไม่เกรงใจ เหล่าเฉิน เห็นทีพวกฉันสองคนคงหนีไม่รอด รบกวนนายเพิ่มจานกับตะเกียบอีกสองชุด คืนนี้ตกกระไดพลอยโจร ต้องกินข้าวกับน้องสาวคนนี้ซะแล้ว ถึงยังไงเธอก็รับของขวัญฉันไปไม่น้อย เหล่าเฉินยิ้มรับ แล้วเข้าไปเตรียมอาหารอย่างกระฉับกระเฉง ส่วนอี้หยางก็อธิบายให้ซางหลินฟัง เธอคือน้องสาวของฉัน แซ่อี้ ชื่อว่าเสี่ยวโยว เป็นเด็กบ้า เธอกับฉัน ใครบ้ากว่ากัน ซางหลินเอ่ยถามอย่างหนักแน่น อี้หยางตอบกลับด้วยความเกรงใจ เธอบ้า ถ้าอย่างนั้น เธอกับเกาเสี่ยวซือล่ะ อี้หยางพันครุ่นคิด ก็พอๆกัน อืม ฉันเข้าใจแล้ว อี้เสี่ยวโยวล่วงหน้าไปที่ห้องอาหารก่อน ครั้นเห็นคนทั้งสองกระซิบกระซาบ ก็เอ่ยอย่างไม่พอใจ นี่นี่ รบกวนพวกท่านทั้งหลาย ห่วงใยความรู้สึกของคนอื่นบ้าง อย่าหวานชื่นกันอย่างนั้นได้ไหม อี้หยางก่อซางหลินแน่น เธอก็อยากเห็นแบบนี้ไม่ใช่หรือไง ตอนนี้ได้เห็นของจริงแล้ว เป็นไง พอใจหรือยัง ดวงหน้ากลมๆของอี้เสี่ยวเยามองพวกเขาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆเผยรอยยิ้มออกมา พอใจ พอใจที่สุด เร็วเข้า พี่สะใภ้มานั่งตรงนี้ พวกเราต้องคุยกันสักหน่อย ซางหลินนั่งลงตรงข้ามอี้เสี่ยวเยา อย่าเรียกฉันว่าพี่สะใภ้เลย ฟังแล้วประหลาดชอบกล พวกเราอายุไล่เลี่ยกัน เธอเรียกชื่อฉันก็ได้ ไม่เอา อี้เสี่ยวโยมีสีหน้าขึงขัง เธอไม่รู้หรอกว่าฉันคอยมานานแค่ไหน ตอนนี้กว่าจะมีกับเขาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เธอก็ให้ฉันเรียกเพื่อความสบายใจเถอะนะ อีกฝ่ายต้องการเรียกแบบนั้น แน่นอนว่าซางหลินย่อมห้ามไม่ได้ อี้เสี่ยวโยจับแขนซางหลินอย่างสนิทสนม พี่สะใภ้ช่างอบอุ่นและเอาใจใส่ ไม่เหมือนใครบางคน เจอกันแต่ละครั้งเล่นเอาเลือดลมของฉันปั่นป่วนไปหมด ซางหลินเข้าใจความรู้สึกนี้ดี ถูกต้องที่สุด คนบางคนปากคอเราะร้าย คำพูดอาบยาพิษ จะทนฟังได้ยังไงกัน อะไรนะ อี้หยางยิ้มเฟื่อน ทำไมถึงรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันอบอุ่นกับเธอเป็นพิเศษ ดวงตาของเขาล้ำลึกอย่างมีความในแอบแฝง ซางหลินยังไม่ทันตีความ อี้เสี่ยวโยกับชิงหัวเราะขึ้นมาเสียก่อน พี่สีน่ารำคาญจริงๆ ระวังพี่สะใภ้จะโกรธเอานะ ดูท่าพวกเธอจะเข้ากันได้ดีทีเดียว เมื่อก่อนใครอิจฉาใคร เห็นอี้หยางเป็นสายตามาทางตนเอง ซางหลินก็รู้สึกลังเลใจ ฉันเหรอ ฉันไปอิจฉาน้องสาวตั้งแต่เมื่อไหร่ อี้หยางพันเอ่ยเตือน แจกันคู่นั้น ซางหลินขมวดคิ้วครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดก็นึกขึ้นมาได้ ยามนั้นพวกเขาเพิ่งไปเยือนแคว้นเว่ยได้ไม่นาน มีครั้งหนึ่งที่อี้หยางพาเธอออกไปร้านขายเครื่องเคลือบโบราณ ระหว่างที่พูดคุยกันยังเคยเล่าว่าครั้งหนึ่งเขาได้ทุบโต๊ะประมูลแจกันโบราณอันโด่งดังให้น้องสาวเป็นของขวัญไปคู่หนึ่ง ตอนนั้นเธออิจฉาแทบตายถึงได้ซื้อแจกันที่คล้ายกันในร้านนั้นเป็นการชดเชย ที่แท้เสี่ยวโยก็คือลูกพี่ลูกน้องคนนั้นของเขา อะไรอะไร พวกพี่คุยอะไรกัน เสี่ยวโยวถามเพราะความอยากรู้ ไม่มีอะไร เป็นเรื่องเก่าน่ะ ซางหลินหัวเราะเบาๆ ที่แท้วาสนาของเราสองคนก็เริ่มต้นมานานแล้ว หือ ซางหลินจับมือเสี่ยวโยว พางยิ้มโปรยเสน่ห์ มานี่เถอะน้องสาว ให้พี่สะใภ้ได้แสดงความรักต่อเจ้าสักหน่อย วันหน้าเชิญพี่ไปที่บ้านของน้องดีไหม พี่อยากเห็นของสะสมของเธอ อี้หยางเห็นซางหลินเก็บอาการไม่อยู่ ก็มองอย่างจนใจ ได้แต่ส่ายหน้าไปมา เป็นอย่างนั้นจริงๆ หญิงสาวพวกนี้สามารถทุ่มเทกายใจเพื่อสิ่งของเครื่องใช้ที่เคยเป็นของคนตายเมื่อหลายร้อยปีก่อน ช่างมีหัวใจของนักประวัติศาสตร์จริงๆ เหล่าเฉินมีฝีมือล้ำเลิศ อาหารของเขาอร่อยไม่แพ้ใคร ซางหลินหิวอยู่เป็นทุนเดิม พอเห็นอาหารมากมายก็เลยกินไม่ยั้ง ด้วยเหตุผลที่ว่ากินเพื่อรักษาน้ำใจ กระทั่งหน้าท้องป่องออกมา หลังกินข้าวเสร็จ สองหนุ่มก็ยืนคุยกันที่ริมหน้าต่าง ส่วนซางหลินกับอี้เสี่ยวเยานั้นนั่งขัดสมาธิอยู่บนโซฟา พูดคุยเรื่องสัพเพเหระ ส่วนใหญ่เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับเครื่องเคลือบลายครามที่ชื่นชอบ ยังมีเรื่องสมบัติโบราณจากต่างประเทศอะไรพวกนั้น พี่ไม่ค่อยเหมือนกับที่ฉันจินตนาการไว้ แต่ว่าเป็นแบบนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ พี่สี่จะต้องชอบพี่มากๆ เทียบกับเมื่อปีที่แล้ว ตอนพบกัน วันนี้เขาเปลี่ยนไปจริงๆ ประเด็นพูดคุยย้อนกลับมาที่เรื่องนิสัยใจคอ ซางหลินนึกขึ้นได้ จึงตะล่อมถาม ปีที่แล้ว เมื่อก่อนเขาเป็นยังไงหรอ เขามีอะไรก็มักจะเก็บไว้ในใจ คนทั่วไปเลยไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง แต่ว่าฉันกับพี่สี่สนิทกัน เลยรู้จักเขามากกว่าคนอื่นเล็กน้อย เมื่อก่อนเขาไม่ได้ดูผ่อนคลายเหมือนตอนนี้ อี้เสี่ยวเยามองซางหลิน เวลาอยู่กับพี่ เขาดูสบายใจขึ้นมาก ซางหลินหน้าแดงซ่าน ทว่าความรู้สึกที่มากกว่านั้นก็คือความหวานชื่น อืม ฉันจะเล่าความลับให้ฟังนะ เมื่อก่อนฉันคิดว่าพี่สี่จะหาภรรยาไม่ได้ซะแล้ว อี้หยางหาภรรยาไม่ได้ จะเป็นไปได้ยังไง เรื่องฐานะทางบ้านและอำนาจต่างๆ ยังไม่ต้องพูดถึง แค่ใบหน้าหล่อเหลา ก็สามารถโปรยเสน่ห์ให้หญิงสาวโผเข้าใส่ได้แล้ว เรื่องนี้พี่คงไม่เข้าใจ ถึงพี่สี่จะหน้าตาดี ทางบ้านมีฐานะ แต่แววตากับนิสัยใจคอของเขา ผู้หญิงปกติจะเข้าตาได้ยังไง ต่อให้เขาชอบ แต่ท่านลุงก็คง ซีรีส์ชิงรักหักสวาทของพวกคนรวยในโทรทัศน์ ถึงจะไร้เหตุผล แต่ก็ไม่ได้โกหกซะทีเดียว ยิ่งเป็นครอบครัวใหญ่ เรื่องวุ่นวายก็ยิ่งตามมา พี่คงจินตนาการได้ใช่ไหม ซางหลินพยักหน้ารับ ถึงความสัมพันธ์ของพี่สี่กับท่านลุงจะดูห่างเหิน แต่เรื่องการแต่งงานท่านลุงคงไม่ปล่อยให้เขาจัดการด้วยตัวเองแน่ ฉันมั่นใจว่าพี่สี่จะต้องแต่งงานกับพี่สาว ถ้าอย่างนั้นพี่เตรียมใจไว้หรือยัง ถ้าถูกท่านลุงข่มขู่ทำเรื่องเลยเถิดมากมาย พี่จะถอนตัวไหม ซางหลินมองหญิงสาวที่สีหน้าว้าวุ่น ในที่สุดก็เข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย เธอกลัวว่าฉันจะรับไม่ได้ แล้วไปจากอี้หยาง ทำให้เขาต้องเสียใจใช่ไหม แน่นอนว่าต้องเป็นเช่นนั้น ซางหลินเงียบงันครู่หนึ่ง ก่อนจะอมยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า วางใจเถอะ ถึงฉันกับเขาจะมีหลายอย่างที่ยังไม่ราบรื่น แต่หัวใจของพวกเราเท่านั้นที่รู้ดี เราสองคนคุ้นเคยกันมานาน ผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากมาย ตอนนี้ไม่มีอะไรทำให้พวกเราหวาดกลัวได้อีก ถ้าเธอเคยเคียงข้างผู้ชายคนหนึ่ง ปกครองแว่นแคว้น เคยต่อสู้กับศัตรู ท่ามกลางทหารนับพันนับหมื่น ถ้าการตัดสินใจของเธอกับเขาทำให้แผ่นดินหนึ่งลุกขึ้นต่อสู้กบฏ ถ้าอย่างนั้นหากวันข้างหน้าต้องพบกับปัญหาอะไร ย่อมเป็นเพียงอุปสรรคที่รอคอยให้พวกเขาข้ามไปเท่านั้น รักล่มเมือง พวกเขาเคยสวมบทนี้ด้วยกัน ยังเป็นรักล่มเมือง ชนิดถึงพริกถึงขิงอีกด้วย ระหว่างนั่งรถกลับบ้าน อี้หยางก็ถามซางหลินว่า ตอนสุดท้าย เธอพูดอะไรกับเสี่ยวเยา มือขวาซางหลินยกขึ้นเท้าคางอย่างไม่ใส่ใจ ไม่มีอะไร คุยกันเรื่องของโบราณที่เธอสะสม ของโบราณเหมือนกัน แต่โชคชะตาต่างกันมาก มีบางชิ้นได้พบเจอกับเจ้านายที่รู้คุณค่า มีบางชิ้นกลับต้องถูกฝังอยู่ใต้ดิน ไม่มีวันได้เห็นเดือนเห็นตะวัน ไม่รู้เพราะอะไร อี้หยางถึงรู้สึกว่าตอนซางหลินกำลังพูดว่าได้พบกับเจ้านายที่รู้ค่า กับชำเลืองมองมาที่เขา ราวกับจะส่งสัญญาณบางอย่าง ครุ่นคิดไปมาก็ขอคำชี้แนะ ความหมายของเธอก็คือ เธอตกอยู่ในมือเจ้านายที่รู้ค่าอย่างฉัน ถือว่าโชคดีมาก นายต่างหากที่ได้พบฉันแล้วโชคดี ซางหลินโกรธขึง เข้าใจอะไรยากจริงๆ อี้หยางพันเลิกคิ้ว ฉันได้พบเธอแล้วโชคดีมีวาสนา ทำไมฉันถึงไม่รู้สึกนะ ซางหลินค้อนขวับ ไม่รู้สึกก็ช่าง อีกหน่อยอย่าโทรหาฉันก็แล้วกัน ฉันไม่มีเวลาจะสนใจนายอีก ช่วงกลางคืนของทุกวัน พวกเขามักจะโทรศัพท์คุยกัน ราวครึ่งชั่วโมงก่อนนอน หวานชื่นจนน่าอิจฉา แน่นอนอยู่แล้ว ฉันก็ไม่ได้คิดว่าอีกเดี๋ยวจะโทรหาเธอสักหน่อย รถยนต์ค่อยๆหยุดลง ซางหลินเพิ่งจะพบว่าทิวทัศน์ด้านนอกแตกต่างออกไป นี่ไม่ใช่ทางกลับห้องพักของเธอ แต่เป็น นี่ ที่นี่ที่ไหน หญิงสาวพูดจาติดติดขัดขัด อี้หยางวางมือลงบนพวงมาลัยแล้วมองเธอด้วยสายตาสงบนิ่ง คอนโดของฉัน คอนโด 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 ซางหลินยังคงรักษาท่าที หญิงสาวมองอี้หยางด้วยท่าทีสุขุม ราวกับรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังจับตาดูปฏิกิริยาของเขา ริมฝีปากอี้หยางพลันเผยรอยยิ้มบางๆ นิ้วเรียวยาวเคาะอยู่เหนือพวงมาลัยอย่างไม่ทันรู้ตัว ไปคอนโดนาย ไปทำไม อี้หยางยักไหล่ ถ้าฉันบอกว่าอยากให้เธอได้ชิมรสชาติกาแฟฝีมือฉันสักหน่อย เธอจะเชื่อไหม เชื่อกับผีน่ะสิ ดึกดื่นแบบนี้ พาแฟนสาวกลับห้องไปดื่มกาแฟ เธอไม่ใช่เด็กมัธยมนะ ว่าแต่พ่อยอดชายจะไม่เกียจคร้านไปหน่อยหรือไง ถึงหาเหตุผลได้ไม่เข้าท่าเอาซะเลย เห็นซางหลินเงียบไป ชายหนุ่มก็ยื่นข้อเสนอ ไม่อย่างนั้น เธอมาช่วยฉันดูว่าในห้องรับแขกมีตรงไหนยังตกแต่งไม่เรียบร้อยบ้าง พอดีว่าฉันคิดจะปรับปรุงห้องสักหน่อย เงียบไปเล็กน้อยก่อนจะเสริมว่า โดยเฉพาะห้องนอน คุณพระคุณเจ้า มือขวาที่ล้วงกระเป๋าอยู่นั้น พลันบีบลูกกุญแจที่เย็นจนเป็นน้ำแข็งแน่น ซางหลินสบตากับอี้หยาง ใบหน้าหล่อเหลา มีรอยยิ้มผ่อนคลาย แต่ในตานั้นกลับเต็มไปด้วยความหมายล้ำลึก จ้องตากันอยู่นาน ในที่สุดก็ตอบรับ ได้ ฉันจะช่วยนายดูห้องเอง ซางหลินเอ่ยช้าๆ ขณะปลดเข็มขัดนิรภัย คอนโดที่อี้หยางซื้อไว้ไม่เหมือนกับคฤหาสน์ในหลัวไห่ ที่นี่เป็นคอนโดหรูใจกลางเมือง ห้องของเขาอยู่ชั้นสิบแปด มองผ่านหน้าต่างจากห้องรับแขกลงมา สามารถชมแสงไฟดวงเล็กๆได้ทั่วเมือง เพิ่งเปิดห้องเข้ามา ซางหลินก็ถูกอี้หยางพลิกตัวกลับให้หลังพิงประตู ท่าทางคล่องแคล่วร้อนรน ถึงกับไม่รอให้เธอเปลี่ยนรองเท้าก่อน ก็ประทับจูบลงบนริมฝีปาก แม้ซางหลินคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ยังถูกความเร่าร้อนของเขาเล่นงานจนตกตะลึง แผ่นหลังแนบกับประตูเย็นชืดบานใหญ่ ปล่อยให้อี้หยางทำตามใจปรารถนา ฝ่ามือหนาจับเอวบางของเธอไว้ เสียงหายใจหอบโยนยั่วเย้าติดพัน แขนของเธอคล้องอยู่บนลำคออี้หยาง กระเป๋าถือร่วงลงบนพื้น อย่างไม่มีใครแยแส ผ่านไปครู่หนึ่ง เขาถึงยอมปล่อย แล้วเปล่งน้ำเสียงแหบห้าวออกจากลำคอ ตอนเห็นเธอที่ภัตตาคาร ฉันก็อยากจูบเธอแบบนี้ คืนนี้ริมฝีปากสีสดของซางหลินช่างดึงดูดใจ ตอนเขาประทับริมฝีปากลงไป สีสันยวนตาก็เลอะขอบ ชายหนุ่มมองเธอ แล้วก็หลุดขำออกมา ตรงนี้ด้วย เขาใช้นิ้วมือลูบไล้รอยเปื้อนนั้น แล้วนำกลับไปแต้มบนริมฝีปากตัวเอง ท่าทางของเธอตอนนี้ยั่วยวนไม่เบา หญิงสาวถูกเขากอดไว้ในอ้อมอก เรือนร่างบอบบางโอนอ่อน พิงบานประตู ราวกับไร้กระดูก ใบหน้าที่แต่งแต้มดูงดงามแปลกตา น้ำเสียงหัวเราะต่อกระซิก และท่าทางเกียจคร้านช่างเย้ายวน อี้หยางมองพลางกลืนน้ำลาย ก่อนจะย่อตัวลงอุ้มเธอขึ้นมา รอเดี๋ยว ซางหลินทุบอกเขาเบาๆ ฉันอยากอาบน้ำก่อน นายก็อาบด้วยสิ แม้อยู่ทางนั้นจะมีประสบการณ์มากมายหลายครั้ง แต่ถึงอย่างไรคืนนี้ก็เป็นครั้งแรก ในเรือนร่างที่แท้จริงของเขาจะต้องปฏิบัติอย่างเป็นขั้นตอนสักหน่อย อีกอย่างครั้งแรกในแคว้นเว่ยนั้นเป็นเพราะความมึนเมาทั้งหมดล้วนเลือนราง ไม่กระจ่างชัดในความทรงจำ ปราศจากความงดงามในยามระลึกถึง ครั้งนี้จะต้องชดเชยความรู้สึกเหล่านั้น อี้หยางย่อมเข้าใจดี ได้ แต่ว่าที่นี่ฉันมีห้องอาบน้ำแค่ห้องเดียว เธอไปอาบก่อนก็แล้วกัน ห้องอาบน้ำอยู่ด้านหลังห้องแต่งตัว ขณะซางหลินเดินผ่านก็กวาดสายตาอย่างรวดเร็วรอบหนึ่ง พื้นที่กว้างขวาง แต่เสื้อผ้าของอี้หยางกลับมีไม่มากนัก แขวนกินพื้นที่ไปไม่ถึงหนึ่งในห้าส่วนเสียด้วยซ้ำ สมองของเธอหมุนวนรวดเร็ว กระทั่งเข้าไปในห้องน้ำ ถึงเพิ่งรู้ตัวว่าขณะที่เธอกำลังคิดหาเสื้อผ้าเพิ่มเติมให้เขาอยู่นั้น ยังจินตนาการเตลิดไปว่าเสื้อผ้าของเธอควรจะแขวนไว้ตรงไหน เทน้ำยาเช็ดเครื่องสำอางบนสำลีแล้ว ซางหลินก็หายใจเข้าลึกๆ คิดถึงเรื่องคืนนี้ว่าจะผ่านไปได้ยังไงก่อนดีกว่า เธอมองออกว่าอี้หยางเป็นคนไม่สนใจที่อยู่อาศัยของตัวเองนัก แต่ถึงอย่างไรที่นี่ก็เป็นคอนโดหรูหรา การตกแต่งในตอนแรกย่อมเป็นผลงานของมืออาชีพ ดังนั้นแม้เขาจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ แต่ก็ต้องมีทุกอย่างครบครัน ไม่ขาดตกบกพร่อง ที่ดึงดูดสายตากว่าใคร เห็นจะเป็นอ่างอาบน้ำสำหรับนวดตัวขนาดใหญ่โตโอ่อ่า ซางหลินยืนอยู่ด้านข้างครู่หนึ่ง กระทั่งเห็นภาพฉากน่าอายผุดขึ้นในสมอง จึงได้หยุดคิด ตอนนี้จะปล่อยอ่างนวดตัวไปก่อนก็แล้วกัน วันหน้าถ้ามีโอกาสค่อยอิงแอบแนบชิดกับเขา อืม อาบน้ำเสร็จแล้ว ซางหลินก็นำชุดนอนที่อี้หยางเตรียมให้มาผลัดเปลี่ยน ในตอนนั้นถึงเพิ่งรู้ว่านี่เป็นชุดนอนของผู้หญิง ผ้าไหมนุ่มลื่น บนนั้นยังมีลวดลายดอกไม้แสนประณีต การตัดเย็บเรียบง่าย ขนาดหลวมๆกำลังสวมใส่สบาย เนื้อผ้าบางเบา แค่ดูด้วยตาก็รู้ว่าไม่ใช่ชุดนอนที่หาซื้อลวกๆจากห้างสรรพสินค้า ผู้ชายคนนั้นวางแผนมานานแค่ไหนเพื่อคืนนี้ ซางหลินรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกเขาล่อลวง คิดทบทวนว่ารู้จักกันมานาน แต่ไหนแต่ไร อี้หยางก็มีลูกไม้สารพัด หญิงสาวพลันนึกถึงเรื่องนึงขึ้นมาได้ นานมาแล้วเธอเคยวิจารณ์เขาไว้ประโยคนึงว่า อี้หยางเป็นผู้ชายที่มี sound effect ประกอบ ช่างเนี้ยบอะไรขนาดนั้น ก็ได้ เห็นแก่นายที่เหมือนจิบะมาโมรุ หญิงสาวอย่างฉันจะยอมให้นายได้เปิดหูเปิดตาก็แล้วกัน ซางหลินสูดลมหายใจเข้าปอด แล้วเอ่ยด้วยสีหน้ามาดมั่น มนต์แห่งผลึกจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้ แปลงร่าง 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 จากนั้นก็สวมชุดนอนพร้อมรบอย่างมั่นอกมั่นใจ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ